สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับอันขอสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้อันมีรถสวยมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเช่นเคยนะครับตามคำเรียกร้องนาวาร่าตอนเดียวนะครับวันนี้มีรถเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวรถพร้อมกันนะครับก่อนอื่นเลยฝากคุณลูกค้านะครับเข้ามาดูแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับคุณลูกค้าได้ไม่พลาดตัวคลิปใหม่ๆจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ แต่วันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า NISSAN NAVARA นะครับ เอ็ม พี สามร้อย สองจุดห้า SL นะฮะเป็นตอนเดียวเพลาเดิมรถปีศูนย์แปดนะครับไม่ใช่รถปี สองพันสิบแปด นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับคันนี้ก็คือยังเป็นรถปีใหม่อยู่นะครับในเรื่องของตัวสภาพอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันไปพร้อมๆกันนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัดต่อโครงสร้างไม่มีแน่นอนนะครับอีกอย่างเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่หากันเยอะแล้วก็มีคนยังสอบถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้เราจะเน้นในเรื่องของตัวคุณภาพการใช้งานอุปกรณ์ของแต่งทุกอย่างจดทะเบียนลงเล่มนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้ามาออกกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยจะได้ครบตามนั้นเลยนะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทานะฮะส่วนกรอบตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านี่ตรงนี้ยังไม่มีนะฮะไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เพิ่มเติมได้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วส่วนของตัวโคมไฟหน้านะครับอันนี้ก็เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานนะครับนาวาร่าเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวรูปทรง body นะครับที่มันดูบึกบึนดูใหญ่เหมือนแบบกระบะสไตล์อเมริกันอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องยกย่องให้นะครับเพราะว่ามันทำมาเพื่อสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นเหล็กกล้านะฮะเดินเส้นเดียวไร้รอยต่อนะครับถือว่าเป็นโครงของตัวรถเนี่ยที่แข็งแรงมากนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอแนะนำเลยว่าอีกหนึ่งคันถ้าเกิดใครเน้นในเรื่องของการบรรทุกเยอะนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องการใช้เป็นเพลาลอยก็ขอแนะนำเป็นตัวนาวาร่าเลยนะครับอีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดแบบ standard เลยนะครับเดิมๆโรงงานเนี่ยสองตันสบายๆนะครับอันนี้คือทางนาวาร่าเขาการันตีมาให้เลยนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่องของตัวนาวาร่าเนี่ยนะฮะเป็น สองจุดห้า นะครับ อันนี้ในตัวฝาเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วนะครับนาวาร่ากับรีโวเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นรหัส วาย ดี ยี่สิบห้า นะครับ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบเรียงนะฮะ เทอร์โบแปรผันนะครับ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่องนี่เดิมโรงงานนะฮะ ตัวเครื่องสวยนะครับ ไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้ม อันนี้คือแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว body ด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เราขอมาไล่กันนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคานหน้านะครับ แก้มข้างนะฮะ หรือว่าเม็ดอาร์คนะครับ ตะเข็บต่างๆ นี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงอะไรนี้ไม่มีการแกะหรือว่าขันไขออกมาทำสีนะครับ อันนี้คือตัวรถเดิมๆเลยนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดใครต้องการในส่วนของตัวกระบะรถปีใหม่ๆหน่อยนะครับ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยในเรื่องของตัวราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการรถปีใหม่ แต่ว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าถูกอย่างเดียว ตัวรถสวยเดิมโรงงานด้วย น่าใช้น่าขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รถเข้ามาแล้ว ใครดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของด้านข้างนะฮะตัวสีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวยเสมอกันจนถึงด้านท้ายนะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกก่อนมีการเก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดนะฮะทั้งภายในภายนอก แต่เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเรามีบริการให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือขัดสีเคลือบผิวนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำของเหลวนะฮะตั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คระบบไฟทุกอย่างนะครับ ก่อนส่งถึงมือของคุณลูกค้านะครับคันนี้เรามีของแต่งไว้ให้ด้วยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะครับเป็นล้อเวลนะฮะยูสตาร์นะครับ ดี วัน แล้วก็พร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะตัวนี้เนี่ยซีรีส์ยางก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับส่วนตัวล้อนี่นาวาร่าเนี่ยถึงจะเป็น หก รูเหมือนอิลสูก็จริงนะครับ แต่ใส่ร่วมกับอิลสูไม่ได้เพราะว่าตัวน็อตล้อเนี่ยเขาจะพิเศษกว่านะครับหรือว่ารูมันอาจจะเล็กกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้องสั่งพิเศษนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยมาดูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวลมันค่อนข้างที่จะเป็นลายที่ยอดนิยมอีกลายนึงก็แล้วกันนะครับเราเลยใส่เป็นเวลให้นะครับส่วนตัวทรงรถเนี่ยอันนี้เนี่ยเคยยืนยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่นะครับแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมีการจัดทรงเพิ่มให้นะครับอย่างเช่นโหลดลงมาประมาณสี่นิ้วสอดโหลดลงมาประมาณสามนิ้วสอดนะครับอันนี้กำลังสวยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวรถเดิมๆเนี่ยคือ body มันใหญ่อยู่แล้วแต่คุณลูกค้าอย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กรถปีเก่ารถปีใหม่จัดทรงสักหน่อยนะฮะแต่งเติมอีกเข้าไปหล่อเหมือนกันได้หมดอยู่แล้วแน่นอนนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวสีด้านข้างนี่เดิมโรงงานสวยนะฮะมือเปิดเป็นสีดำนะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะฮะเดี๋ยว option เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีข้างในนะครับขออนุญาตเปิดในส่วนของตัวซอกข้างประตูให้กับคุณลูกค้าดูนะครับซอกประตูนะฮะเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีการแกะออกมาทำสีนะครับตัวเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเลขไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์ได้ book service ครบนะฮะตัวรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวรถสีเทาสำหรับคันนี้นะครับอันนี้เนี่ยดูกันแบบง่ายๆเลยนะครับคุณลูกค้าหรือว่าพาช่างผู้เชี่ยวชาญมาดูคุณลูกค้าก็ได้ หรือว่าพาเพื่อนสนิทที่ดูรถยนต์มือสองเป็นอย่างนี้ก็ได้ แต่โดยเบื้องต้นทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเรารับประกันเลยเราขายแต่รถสวยพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้ายังไม่มีตัวเลือกในใจนะครับเข้ามาเลือกรถที่ร้านเราได้เลยนะครับขึ้นชื่อนะฮะในเรื่องของรถหัวเดี่ยวใช้งานในเชิงพาณิชย์เรามีคุณลูกค้า ครบตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับส่วนล้อหลังนะฮะอ่านี่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับส่วนคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นกระทะผ่าให้นะครับขอบสิบห้านะฮะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับส่วนตัวซีรีส์ยางถ้าเกิดเป็นของสอง สองขอบสิบห้าเนี่ยนะครับก็จะเป็น สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า นะครับอันนี้เราก็ใส่ไว้พร้อมเลยแต่ว่ามันมีจะมีคำถามเพิ่มเติมมาอีกอย่างแน่นอนนะครับสมมุติว่าเราไม่ได้วิ่งบรรทุกเยอะนะครับจะใส่เป็นล้อเวลสี่ล้อแบบนี้ได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านหรือว่าหลังไมค์ทีนึงนะครับหรือว่าคุณลูกค้าใจร้อนเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของการบรรทุกเยอะนะครับแล้วก็ใช้งานในภายภาคหน้าด้วยในอนาคตด้วยเป็นล้อกระทะแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยเราไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าเฮ้ยวันนี้วิ่งน้อยเอ้ยพรุ่งนี้อาจจะวิ่งเยอะอะไรประมาณนี้ใส่เป็น standard แบบนี้เลยก็ได้นะครับคุณลูกค้าลองคิดดูนะฮะมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เนี่ยที่มันเป็นยางวัสดุบรรทุกเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราซื้อมือหนึ่งคู่หนึ่งเกือบหมื่นนะครับเราจะไปเสียตังค์ซื้อตรงนี้ทำไมในเมื่อที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เราให้ครบเลยนะครับตรงนี้ถือว่าคุ้มเลยอีกอย่างนะก็ส่วนของตู้ทึบนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่ตู้ทึบนะฮะความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะฮะนี่คือตู้มือหนึ่งนะครับเบิกให้ใหม่เลยนะฮะสวยมากนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายกันหน่อยว่าครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนี่ฝาท้ายนะครับเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนโดนท้ายแน่นอนนะครับนิสสันเนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ในช่วงของตัวด้านท้ายด้วยนะครับนั่นคือในส่วนของตัวโลโก้นะฮะที่เป็นแบบนูนนะครับตรงฝาท้ายอันนี้เนี่ยเราจะเห็นกันในส่วนของตัวยุคแบบพวกแบบ Big M หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับยังมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพวกเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับอาทิอย่างเช่นกล้องมองหลังนะฮะตอนเดียวของนาวาร่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปมีกล้องมองหลังมาให้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น cab หรือว่าตอนเดียวแบบนี้นะครับส่วนตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็อันนี้คือในส่วนของตัวด้านท้ายตู้นะครับก็จะมีแผ่นกันรอยเส้นกันซ้อนแสงนะครับแล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนนี้ใช้งานได้หมดทุกดวงนะครับอันนี้คือส่วนของตัวรถนะครับตอนเดียวไม่ค่อยมีอะไรเยอะสักเท่าไหร่นะครับเราพยายามเน้นย้ำในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถนะครับว่าคุณลูกค้าต้องได้รถสวยคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็บริการหลังการขายที่เยี่ยมนะครับใครได้แบบนี้ครบเซตเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับคือเดี๋ยวทางร้านจดทะเบียนลงเล่มให้และคุณลูกค้าก็พร้อมสามารถวิ่งงานได้ทันทีนะครับตรงนี้ถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับอันนี้เนี่ยเราดูตัวรถภายนอกกันแล้วนะครับเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับไป เราเข้ามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับสภายในนี่คอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ส่วนตัวภายในเนี่ยคอนโซลหน้าเนี่ยมันจะดูแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับเพื่อให้รองรับหรือว่าให้เข้ากับตัวรถภายนอกนะครับจะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินเล็กน้อยนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับตัวองค์ตัวแอร์อะไรงี้การจัดวางการดีไซน์อะไรต่างๆนี้มันจะเหมือนแบบพวกแบบ มิติใหม่หรือว่ารถที่มันดูแบบใหญ่ๆกระบะมันแก่งกระบะบึกบึนนะครับอะไรประมาณนี้ในส่วนของการดีไซน์นะครับการตกแต่งอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวเครื่องเล่นล่ะนะครับตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับแต่ว่ามี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับส่วนตัวจอตรงนี้เนี่ยมันเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับเพื่อว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราจะมองกล้องถอยนะครับเอาโอเคเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดเราถามว่ากล้องถอยที่เห็นในตัวของ Navara คันนี้เนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะครับมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามองเนี่ยเราสามารถเข้าใจได้ว่าเส้นมันเป็นอย่างนี้นะเส้นลายมันคืออย่างนี้นะเราควรถอยขนาดนี้นะแค่นี้เนี่ยผมก็ถือโอเคแล้วในรถกระบะตอนเดียวสักรุ่นหนึ่งนะครับตรงนี้ผมถือว่าคุ้มเลยถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัวออปชันนะครับถึงไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ว่าในเรื่องของการฟังวงฟังเพลงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันเพิ่มความ safety ให้หนึ่งอย่างเพราะว่าเราใส่ตู้ทึบไปแล้วนะครับกล้องถอยเราก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับ manual นะครับ ที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็มีที่วางแก้วให้สองใบนะครับส่วนตัวกระจกนะครับปรับไฟฟ้าอ่าตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับปรับไฟฟ้าแล้วกุญแจรีโมทนะครับถือว่าครบถ้วนนะฮะในเรื่องตัวออปชันนะครับมีกล้องถอยให้มีกระจกปรับไฟฟ้านะครับโอเคเลยแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นะครับ สองจุดห้า วาย ดี นะครับ วาย ดี ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่ามันเพิ่มอัตราทดขึ้นมาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นตัว วี เจ Turbo ด้วยนะครับส่วนตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีเทานะครับตัวเบาะเนี่ยจะทรงเหมือนตัว Revo สองจุดสี่ นะครับก็จะเหมือนแบบ หกสิบต่อสี่สิบ นะฮะก็จะนั่งได้ประมาณสักสามคนถ้าเกิดคนตัวเล็กๆเนี่ยสามคนนั่งได้แน่นอนนะครับก็คนขับหนึ่งอ่าคนนั่งด้านซ้ายอีกสองนะครับตรงนี้ถ้าเกิดคนตัวเล็กๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดคนตัวใหญ่ๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับตัวเล็กๆเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับส่วนตัว book service อะไรต่างๆนี้ครบถ้วนหมดนะครับอีกอย่างเนี่ยในส่วนตัวโรเนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าน่าจะสนใจกันเยอะด้วยนะครับคันนี้เนี่ยปีสิบแปดนะครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ รถสองปีเฉลี่ยปีละ สามหมื่น โลนะครับแบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับเราเน้นในส่วนของตัวสภาพนะฮะการใช้งานน้อยนะครับแล้วก็คุณลูกค้าต้องได้รถสวยจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ไปใช้งานนะครับอันนี้คือในส่วนตัวภายในนะฮะภายในสะอาดนะครับทำความสะอาดให้คุณลูกค้าใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนออกจากร้านอีกรอบนึงนะครับเราจะทำทั้งด้านนอกตัวรถและก็ภายในตัวรถให้คุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อว่าจะได้สวยแล้วก็สะอาดสดใหม่เหมือนได้ feel ออกรถป้ายแดงเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะบริการแล้วก็ service ตรงนี้ให้นะครับโอเคเราดูตัวรถกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอันไปสรุปแล้วก็บอกราคาหน้ารถอีกทีครับ โอเคครับ เราดูตัวรถนาวาร่าคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูและสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวสภาพเนี่ยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวรถสวยพร้อมใช้งานปี สองพันสิบแปด นะครับ คราวนี้ในเรื่องของตัวราคาล่ะสำหรับคันนี้นะฮะ Navara เอ็ม พี สามร้อย นะครับ สองจุดห้า เอส แอล รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันย้ำอีกรอบนึงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ย ดาวหรือว่าใช้เงินของรถเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวรถราคาไม่เกิน สี่แสน ผ่อนไม่เกิน แปดพัน นะฮะ แล้วก็ได้รถปีใหม่แบบนี้ด้วย ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้ มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับ รถสวยพร้อมใช้แบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวอ่านจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใด หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับ เป็นรถรุ่นไหนนั้น เดี๋ยวลองลองมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ